สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเลขวิ่งล่างประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์แล้วเรามาดูการวางสูตรเลขวิ่งนะคะอาจารย์จะลองวางให้อีกสักหนึ่งสูตร ตามนี้เลยเนาะ สูตรนะเลขวิ่งล่างของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 สูตรนี้เราจะใช้แสนบวกพันบวกร้อยบนคูณด้วย 5 บวกหน่วยบนคูณด้วย 2 บวกหน่วยล่างคูณ 2 10 ครั้งที่ 1 คูณ 2 หน่วยครั้งที่ 1 คูณ 2 บวกหน่วยครั้งที่ 2 บวกร้อยครั้งที่ 4 คูณ 4 แล้วก็บวก 7 คงที่มีค่าเท่ากับ x เราต้องคำนวณแบบนี้ทุกงวด สูตรทุกสูตรนะคะ ถ้าจะเป็นสูตรได้มันต้องย้อนไปข้างหลังแล้วมันเข้า แต่เดินข้างหน้านี้ยังคงมีสูตรเข้าแล้วก็สูตรไม่เข้านะคะ ถ้าเราเลือกสูตรที่มันจะเข้าต่อไป แล้วก็ถือว่าเรามีโชค แต่ถ้าเราไปเลือกสูตรที่เรามันไม่เข้างวดต่อไป คือสูตรมันหลุด ก็ถือว่าเราไม่มีโชคนะคะ เราเรียนได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะ จนถึงใกล้วันจะออกนะ อาจารย์ก็จะเก็บสูตรทั้งหมดนะมารวบรวม เราไม่จำเป็นต้องใช้ทุกสูตรนะคะ มันใช้ความรู้สึกนะ ความน่าจะเป็นนะ แล้วก็เซนส์นะคะ ที่เราคิดว่ามันน่าจะใช่ตัวนี้นะ เพราะว่าอาจารย์ไม่สามารถจะวางให้ชมได้ทุกๆสูตรนะที่มีอยู่ แต่อาจารย์เนี่ยอย่างสมมติว่าคำนวณไปได้ทั้งหมด 50 สูตร 50 สูตรเฉพาะล่างนะ วางไปให้ประมาณ 20 สูตรแค่นั้นเองนะคะ ในส่วนที่เหลือนั้นไม่ได้วางให้นะ เพราะว่าเวลาเรามีแค่นี้เรียนบนบ้างล่างบ้างแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ทีนี้เราเริ่มเลย อาจารย์จะคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก 26 นะคะ เปิดใบตรวจนะที่ 26 ตรงนี้ สูตรนี้เราจะย้อนไปแค่งวดเดียวนะคะ สูตรย้อนงวด สูตรย้อน 2 งวด สูตรย้อน 3 งวด หรือว่าสูตรย้อนไปเป็นปีก็มีนะคะ แล้วแต่ว่า อาจารย์จะหยิบจับสูตรไหนมาวางให้ FC ได้ชมกันนะ ตามนี้เลย ตัวแรกเลยนะคะคือแสน เลข9พัน ก็เลข9ร้อยบน2 5เป็น10หน่วยบนนะ6 2เป็น12หน่วยล่าง1คูณ2ก็ได้2 10ครั้งที่1 8 2ก็เป็น16หน่วยครั้งที่1 0คูณ2ได้0หน่วยครั้งที่2 9ยกมาเลยร้อยครั้งที่4 2 4เป็น8แล้วก็ตัวสุดท้าย7คงที่ทำการบวกกัน9 2เป็น18กับ2เป็น10หมดไป0ตัดไปนะแล้วก็2กับ8ตัวนี้เป็น10 6กับ9ก็เป็น15 0ตัดไป5กับ7ก็เป็น12เราได้เลข2หมดแรกออกมาที่26ต่อไปนะคะ งวดที่2บวกเลยเนาะอาจารย์แกะมาให้เรียบร้อยแล้วนะบวก5กับ5เป็น10 8กับ2นี่เป็น10 2กับ8เป็น10 0ตัดออกไป1กับ2เป็น3กับ7ก็เป็น10 0ออก50ต่อไป งวดที่3งวดที่3ก็มี8กับ1เป็น9 0ตัดทิ้งไป9กับ4ก็เป็น13 3กับ4เป็น7 7 2 14 4กับ2เป็น6ได้เลข6 0ตัดทิ้ง ออก6 3เมื่อสักครู่นี้อาจารย์วางไปนะฮะ1สูตรแล้วในแนวทางของเลขวิ่งนะส่วนใหญ่มันจะเดินแนวทางของหลัก10นะ แต่สำหรับสูตรนี้ดูก่อนนะคะเนี่ย10หน่วย10ต่อไปงวดที่4บวกเลยเนาะ9 9กับ7แล้วกันเนาะเป็น16 6กับ4เป็น10หมดไปแล้วอันนี้6กับ4นี่ก็เป็น10หมดไป0ตัด หมดแล้ว6เหลือตัวนี้6กับ7นี่เป็น13ออก3 1ต่อไปงวดที่5ตัดเลยนะ5กับ5เป็น10 2กับ8เป็น10 6กับ2เป็น8กับ2เป็น10 6กับ2เป็น8 8กับ7ก็เป็น15ออก5 8อันนี้ก็10เดินดีเนาะ ต่อมานะงวดที่6 0ตัดออกไป เหลือ4กับ6เป็น10 2กับ8เป็น10 2กับ8เป็น10ก็เป็น17เลข7ออก7 7ถือว่าเป็นหลัก10นะเห็นไหม สูตรไม่เหมือนกันนะคะคนละสูตรกัน สูตรค่อนข้างยากทั้งคู่แหละแต่ว่ามันก็ยังโอเคเดิน เดินดีอยู่นะ ต่อไปงวดที่7 6กับ6เป็น12 2กับ8เป็น10 2กับ8เป็น10 8 4กับ6เป็น10 5กับ4เป็น9 9กับ7ก็เป็น16ออก6 1อันนี้ก็แนวจะเป็น10อีกแล้วนะคะ ต่อไปงวดที่8 0 9 0 1เป็น10 0 0ตัดไป2 2เป็น4กับ6เป็น10เอาเหลือเลข7ตัวนี้ยกมาเลย ออก8 7ถ้าเราเอานี้นะ0เป็นบวก5 0บวก5ถึงจะได้หลัก10ใช่ไหมแต่อันนี้ถ้า7บวก2 7บวก5เป็น2มันไม่เป็นหลัก10นะเพราะฉะนั้นก็เอาอิสระแบบนี้ก่อนนะ ต่อไปเนาะ งวดนี้เนาะเลข0ตัดไป6กับ4เป็น10 7กับ3ตัวนี้เป็น10ตัดไป8 1 8 8 2 16 3 8 24 4กับ4เป็น8 8กับ5ก็เป็น13ออก3 7ต่อมานะ ตัด0ไปก่อน2กับ8เป็น10 4กับ7ตัวนี้เลยเป็น11กับ5ตัวนี้เป็น6 6กับ4เป็น10เหลือ4กับ8ตัวนี้เป็น12ออก2 2นี่ลองดูก่อน งวดที่11 4 1 4 4 2 8 4 3 12เป็น13กับ7นี้หมดไป0ตัดทิ้ง9กับ6ก็เป็น15ออก5 2ต่อไปงวดที่12 7กับ3เป็น10 0ตัดออกไป4กับ6เป็น10 6 6เป็น12 2 2เป็น4 4กับ7ก็เป็น11ได้เลข1ออก1 6 10ก็เดินดีกว่าหน่วยเนาะ10เดินดีกว่าหน่วย อันนี้มาดูงวดที่แล้ว เป็นงวดที่13 13ก็มี8กับ2ตัวนี้เป็น10 2กับ8ตัวนี้เป็น10เอาไหนล่ะ7 7 2 14 4กับ8เป็น12 2กับ8เป็น10เหลือ7กับ5เป็น12ออก0 2บวก2นะ บวก8เป็น10 7 7กับ8เป็น15ไม่ได้เนาะอันนี้ต้องเป็นแค่ตัววิ่งเนาะตัววิ่งอิสระมาได้ทั้ง10และหน่วยแล้วกันสูตรนี้ แต่สูตรเมื่อสักครู่ที่อาจารย์วางให้สามารถปรับเป็นเลขตัวแทนได้มันจะเดิน10ทุกงวดเลยนะ ก็คืองวดนี้ก็จะเป็น เลข4กับเลข9ใช่ไหมสูตรนั้นแล้วเราลองมาคำนวณสูตรนี้ดูมันจะเป็นเลขอะไรนะ เป็นงวดที่14ใช่ไหม ตัวแรกเลยแสนเลข8แล้วนำมาบวกกับพันซึ่งเป็นเลข8ร้อยบน9 5 45ใส่เลข5ไว้หน่วยบน2 2 4หน่วยล่าง2 2 4แล้วก็10ครั้งที่1 9 2 18หน่วยครั้งที่1ก็9 2 18หน่วยครั้งที่2 5ยกมาเลย แล้วก็ร้อยครั้งที่4 3 4 12แล้วก็อย่าลืม7คงที่ ทำการบวกกันเลย8 1 8 8 2 16 6กับ4เป็น10หมดไป8 2 16กับ4ตัวนี้เป็น10หมดไป5กับ5เป็น10เหลือ2 7คำนวณมาได้ที่เลข9อ้าวเลขไม่กระจายเท่าไหร่นะคะเลข9ก็รอผล9นะหรือว่า4จะมาเรามาดูเลยเนาะ เราเรียนตัววิ่งมาฮะสูตรแรกๆที่อาจารย์สอนไปสูตรที่1จะเป็นเลข6สูตรที่2ก็อยู่ในล็อกเดียวกันเนี่ยแหละก็จะเป็นเลข6เหมือนกัน2สูตรนี้ได้เลข6ต่อมาเมื่อสักครู่นี้เราเรียนไปถ้าเป็นตัวที่เราคำนวณได้ตัวนี้นะตรงนี้นะก็คือเลข4แต่ถ้าเราบวกไปเลขตัวแทนด้วยมันจะเป็นที่หลัก10ทุกงวดเพราะฉะนั้น9ตัวนี้ก็มาสัมพันธ์กับ4ตัวนี้แล้วไม่มี9อาจจะเป็น4ประมาณนี้นะแล้วมันยังจะมีเลขอีก1ตัวเนาะ ที่ชนแล้วชนที่ได้หลักหน่วยใช่ไหม หลักหน่วย ก็คือเลข7นะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งซึ่งมาชนกับในแนวทางของครบก็คือเลข8แต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นสูตรเฉพาะกิจนะคะท่านผู้ชมอันนั้นถ้าเราชอบเราก็จับไปเลย1ชุด จะเดินหรือไม่เดินก็ จะค่อยว่ากันแต่ถ้าเป็นแนวทางของเลขวิ่งเนี่ยเราได้มาทั้งหมดเนี่ย6 6 4แล้วก็9เราต้องการตัวเลขแค่2ตัว อาจารย์คิดว่า4กับ9เนี่ยมันน่าจะเป็นเวอร์ชั่นเดียวกันนะคือ4กับ9นะเวอร์ชันเดียวกันคือเลข4กับเลข9เนี่ยไม่4กับ9ไม่4กับ9แต่ถ้าเป็นจับ9 4เลยนะจับ9กับ4เนี่ยมันเป็นแต้ม3นะแต้มมันไม่ได้อาจารย์คิดว่าไม่น่าจะใช่ถ้าเป็น6 9 9 6 6 2ตัวนี้มาจับกับ9หรือ6จับกับ4นี่ยังมีโอกาสน่าลุ้นมากกว่านะคะเพราะฉะนั้น2ตัวนี้น่ามีอยู่ในโค้งสุดท้ายนะ6 9กับ4 6นี่แหละ นี่ แบ่งครึ่งนิดนึงประมาณนี้แล้วกันนะ9669 4664นะ ตามนี้นะอันนี้ก็เรียนมา เฉพาะตัววิ่งเอาไปแค่นี้ก่อนนะคะ1 2 3 4สูตรนะได้ตัวเลขมา3ตัว แบบนี้ อาจารย์จะลดหน้าจอให้ทุกท่านได้แคปไว้ก่อน จะใช้ก็ได้นะคะ9มันอาจจะขยับไปเป็น0ก็ได้หรือลดลงมาเป็น8ก็ได้ หรือจะเป็นเลขตัวแทนที่เป็นเลข4ก็ย่อมเป็นไปได้หมดนะ อยู่ที่ว่าเราจะจัดให้มันหรือว่ามันจะเข้าหรือว่ามันอาจจะหลุดก็ได้นะ อาจจะไม่มีให้เห็นเลยก็ได้นะ ดังนั้นเราก็ต้องมีเชานะคะในการเล็งตัวเลขไปด้วยนะคะ ยังมีนะคะสูตรเด่นล่างนะคะแล้วก็สูตรปักหลักสิบล่างแล้วก็เลขติดล่างแล้วก็จะมีครบล่างบางสูตรนะคะที่ไม่มีตัวชนเหมือนกันนะตัวชนไม่ใช่ตัวชนเดียวกันก็อาจจะมาในสูตร ที่อาจารย์จะวางให้วันต่อๆไปนี้ก็เป็นได้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยสรุปให้อีกทีหนึ่งนะ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ